ฮัลโหล ตอนนี้หนาวแต่ดูชุด คือแบบร้อนๆแล้วพี่จำถามว่าไม่หนาวเหรอ หนาวแต่ว่าอดทนเพราะว่าสวย ตอนนี้คนก็แบบว่าใส่เสื้อกันหนาวกันหมดเลยแล้วเรากำลังไปไหนคะพี่จำ
ไม่รู้เลย
วันนี้ไม่มีแดดเลยดูท้องฟ้าดิ ทุกคนไม่ได้ถ่ายเลย คือวันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะ ก็เลยแบบสบายๆเดินเล่น อากาศก็เย็นๆไม่ได้หนาวอะไร แต่ว่าเวลาลมมาก็ได้อยู่ นี่ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ช็อป Dior นะคะ วันนี้ก็คือไม่ได้กะจะมาดูอะไรแต่เดินผ่านพอดีก็เลยเข้ามานิดนึง ก็ตั้งได้ต่างหูไปหนึ่งคู่ เมื่อกี้ลองดูกระเป๋าแล้วยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เดี๋ยวไว้มาวันจันทร์อีกทีหนึ่ง <laughs> แบบพาทัวร์เพราะมันแบบมันใหญ่มากๆค่ะ มันเดี๋ยวดูวันจันทร์นะคะ ก็เดี๋ยวรอจ่ายเงินแล้วก็เดี๋ยวไปหาข้าวกินอยากกินกะเพรามากตอนนี้ สรุปก็คือกลับมาที่โรงแรมค่ะ เดี๋ยวจะสั่งให้เขามาส่ง เดี๋ยวรอดูกันว่ากะเพรา <laughs> ผ่านไหม หน้าตากะเพราที่นี่ใช้ได้อยู่ค่ะ แต่ใส่หัวหอมมาทำไมก่อน ไข่ดาวก็คือกรอบนอกนุ่มใน <laughs> เดี๋ยวไปชิมกันค่ะ ให้ช้อนมาแบบว่ากลัวอิ่มมาก ดูส้อม ส้อมใหญ่มากแล้วดูช้อน แล้วมาชิมกันค่ะกะเพราหมูสับที่นี่รสชาติเป็นยังไง ใช้ได้เลย ช้อนไอติมหรือเปล่า อร่อย สั่งเพิ่มเลย อร่อย กินกะเพราเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังนั่งรถ แล้วทำไมต้องนั่งห่างกันขนาดเนี้ย คือกำลังนั่งรถไปแกลเลอรี่ลาฟาแยตนะคะ ก็จะเป็นห้าง เดี๋ยวพาไปดูค่ะว่ามีอะไร <laughs> ทางเห็นเป็นตึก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 อุ้ย อุ้ยเธอ พอเห็น <laughs> พอเห็นแล้ว
หนูอยากช็อปใช่ไหม
นะ มันไม่ได้อยากช้อปปิ้งเลยคือจะกลับไปซื้อที่ไทยอ่ะสบายใจกว่าจะได้ไม่ต้องกังวลตม.ด้วยพอ
จะคอยดูจะคอยดู
ไม่พอดีติดภาษีแล้วอ่ะมันพอๆกับที่ไทยเลยแต่บางอย่างที่ไทยไม่มีเราก็ซื้อได้ ซื้อนิดๆหน่อยๆค่ะทริปนี้กะมาแบบแต่งตัวแรดๆรับความหนาวแล้วกินนู่นกินนี่หากะเพรากิน แล้วก็นอนเป็นที่นอนโรงแรมสวยๆแค่นั้น ทุกคนดูความบันได อลังมาก อันนี้ไม่ใช่แวร์ซายแล้วยังไม่ใช่แวร์ซายแต่แบบโรงแรมบน <laughs> โรงแรมบนแดนโรงแรมบันไดก็คือสวยมาก วันนี้ไปแวร์ซายเลิศหรูอลังการกว่านี้อีกเดี๋ยวพาไปทัวร์กันค่ะ ตอนนี้อยู่บนรถแล้วค่ะกำลังจะไปแวร์ซาย วันนี้เราก็จ้างเป็นไกด์นะคะวันนี้ ตอนนี้กำลังเดินเข้าแวร์ซายนะคะ หนาวอยู่แล้วดูเสื้อก่อนสิ อันนี้เป็นแบบบางๆเลย แล้วก็ข้างในจะเป็นแบบว่าคล้ายๆใส่เดี่ยวนะคะ แต่ว่าข้างในเขาบอกว่าไม่ได้หนาว ข้างในก็คืออากาศแบบเป็นห้องๆอะนะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปหาที่ถ่ายรูปกันนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ ตอนนี้กำลังเดินเล่น แสงแดดไม่มีแล้วอ่ะ แสงแดดไม่มีก็หนาว เปลี่ยนเสื้อแล้วเรียบร้อย จริงๆวันนี้อยากกินหมูกระทะมากเลย แต่หาแล้วร้านมันปิดวันอาทิตย์ก็เดี๋ยวกลับไปกินกะเพรา หากะเพราให้เลยวันนี้ห้ามหมดนะ เดี๋ยวกลับไปกินกะเพราเดลิเวอรี่ที่โรงแรมค่ะ สวัสดีวันที่3ค่ะทุกคนวันนี้คือชิลมาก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 ดูสิวันนี้เราจะย้ายโรงแรมกันนะคะ ไปที่ Four Seasons นะคะ เดี๋ยวพาทัวร์ห้อง Four Seasons แล้วก็วันนี้ไม่มีอะไรค่ะ วันนี้เป็นวันชิลๆที่เราจะเดินเล่นรอบเมือง เพราะว่าเราใส่ผ้าใบวันแรกผ้าใบ <laughs> เพราะว่า2วันก่อนหน้านี้ก็คือใส่ส้นสูงทุกวันเลย วันนี้ก็จะชิลค่ะ จะเดินเล่นรอบเมืองแล้วก็ช้อปปิ้ง วันนี้จะไปซาร่าไปดูเสื้อผ้า แล้วก็ไปเซโฟล่าไปดูเครื่องสำอางนะคะ แล้วก็อยากกินชาบูกับปิ้งย่างมากวันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ก็จะได้กินไหมกำลังหาร้านอยู่ <laughs> ชอบความบันไดของเขามาก ไม่ได้พาทัวร์โรงแรมเลยอ่ะทุกคน ไม่ได้ใช้ service อะไรเลย ก็อยู่แต่ห้องนอนเตียงนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวพาไปเดินดูห้องอาหารเขาหน่อยดีกว่า นี่ก็จะเป็นคล้ายๆแบบบาร์นะคะ อันนี้จะเป็นแบบห้องอาหาร นี่สวยนะ แต่แบบก้อยไม่ได้ลงมาทาน breakfast เลยเพราะว่ากลัวโควิด แต่เดี๋ยวอุ๊ยอันนี้โถงอะไรอ่ะ เพิ่งเห็น เนี่ยแบบไม่ได้เดินมาจริงๆอ่ะ นี่เห็นพร้อมกับทุกคนเลย เพิ่งมาเห็นตอนที่จะย้ายโรงแรมแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาปารีสรอบหน้ามานอนอีก <laughs> โอเคไปแล้วค่ะพี่จำตามแล้ว วิ่งขึ้นรถเหนื่อยมากทุกคนบ๊ายบาย <laughs> วิ่งขึ้นรถเหนื่อยมากค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งที่เราจะพักอีก3คืนนะคะแล้วก็ทริปนี้ก็คือย้ายโรงแรมทั้งหมด3โรงแรมนะคะก็จะมีที่นี่เมื่อกี้เพนนินโฟร์ซีซั่นแล้วก็อะไรนะพี่จามพาซาแอทธินี่2คืนท้ายนะคะโอเคเดี๋ยวถึงโรงแรมแล้วถ่ายบรรยากาศให้ดูค่ะ ระหว่างรอห้องนะคะเราก็มานั่งดื่มอะไรกันก่อนชิลเนาะดูอุ่นเนาะน้องนั่งกลางแดดเลยนะหัวเราแดดลงเลยนะ ไปค่ะพา room tour ห้องนะคะเข้ามาปุ๊บก็เจอนี่เลยแชมเปญพี่จำเมาอีกแล้วให้ดูห้องน้ำก่อนเลยชอบห้องน้ำมากเลยห้องน้ำแบบมีความ นั่งอึไป ดูถนนไปอุ้ยสวยอ่ะจึ้งมากแล้วไงรู้ปะมีรูปฉันด้วยงงไปอีก ชอบไหมคะ มีน้องกระต่ายด้วยน้องกระต่ายหรือน้องหมาเนี่ยหมา ชอบมากเลยค่ะเดี๋ยวขอไป ซึมซับบรรยากาศก่อนนะเพราะห้องนี้มีความเป็นแบบปารีสมากๆมัวแต่กรีดห้องจนลืมถ่ายห้องแต่งตัว happy กับห้องมากจนตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นแล้วยังไม่ได้ออกไปไหนเลย สวัสดีวันที่ 4 นะคะ วันนี้เราก็จะไปไหนกันคะ ไปไอเฟล แล้วก็เดี๋ยวขอแวะไปคาเฟ่ dior ก่อน แล้วก็จะไปซื้อเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ ตอนนี้อยู่บนรถ
ฮะ เดี๋ยวไทยก็เดือดร้อนเอาเสื้อพี่ไปใส่
หนาวอ่ะป๊าป๊าแดดก็ไม่มีเลย ให้ดูไอเฟลก่อนนิดนึงพาเดินเล่นรอบไอเฟลเลยวันนี้ป๊าป๊าพาเดินเล่นค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทานอาหารจีนกันนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป dior แล้ว เพราะว่าคิดว่าวันนี้คงไม่มีแดดให้ถ่ายรูป วันนี้ก็เดินสวีทกันค่ะ รักปะ ถึงร้านอาหารแล้วนะคะ ร้านอะไรนะ
ชิลีถ้าอย่างครับ
ร้านชิลลี่ ชิลลีเชอร์ชลลี่ restaurant เป็นไงคะเมนูมีอะไรบ้างสั่งอะไรไปบ้าง บอกสิ
ข้าวผัดแล้วก็ไก่อะไรก็ไม่รู้แล้วก็ติ่มซำแล้วก็ของทอด
<laughs> happy ปะ วันนี้จะได้ไม่ต้องมีคนมาเม้นบอกกอยว่ามาที่นี่กินแต่กะเพรา จริงๆก่อนหน้านี้มีติ่มซำอีกนะคะ แต่ว่ารีบกินเพราะว่าอยู่ดีๆแป๊บเดียวคนแน่นร้านเต็มไปหมดเลย ต้องรีบกินรีบออกแล้วค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายตรงอื่นกันต่อทุกคน วันนี้กอยแต่งตัวเกอร์แน่เลยไม่มีแดดเลย
มีบ่ายโมง
มีบ่ายโมงเหรอโอเคเดี๋ยวเราจะไป dior กันบ่ายโมงนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปทัวร์คาเฟ่ dior แล้วก็พาไปเดินดู dior แต่ละชั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวก็จะพาขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะรีรันรีรัน ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของร้านอาหารของเขานะคะ แล้วข้างล่างก็จะเป็นในส่วนของคาเฟ่ดูคนแน่นมากวันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบจิวเวลรี่นะคะ มีทุกอย่างเลยอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นแบบ new collection คือใหญ่มากๆ เดินกันไม่หวาดไม่ไหว ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนผู้ชายนะคะ มีชั้น1ชั้น2จริงๆแล้วแบบวันนี้กอยอยู่ในเนี้ยตั้งแต่บ่ายโมงตอนนี้บ่าย 4อยู่มา3 ชั่วโมงแล้วเพราะว่ากอยแบบ ดูอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ลองเสื้อผ้า แล้วก็ลองรองเท้ามันก็ต้องใช้เวลาเนาะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟน Dior เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบจมอยู่ในนี้นานมาก วันนี้คนเยอะมาก คาเฟ่สงสัยไม่ได้นั่ง แต่ร้านอาหารว่างนะ
ไม่เอา
แต่จะกินไหมน่าจะเป็นอาหาร
หนูมาตั้งแต่บ่ายโมงเนี่ยหนูซื้อของ2 3 4 5 โมง
เมื่อกี้พูดไปแล้วบอกว่าลองเสื้อผ้าแต่แบบใส่ไม่ได้เลยเดี๋ยวคือใส่ไม่ได้ เพราะว่ามันหลวมก็เลยได้เป็นเสื้อมาหนึ่งตัว แล้วก็รองเท้าต่างหูสร้อยอะไรแบบบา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 ที่เป็น accessory เบาๆนะคะ เพราะว่าทริปเนี้ยบอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าไม่ได้กะมาช้อปปิ้งอะไร เพราะว่าขี้เกียจแบบ โดนภาษีหนักเวลาค่ะเข้าตมนะคะ กระเป๋าก็ไม่ได้ซื้อเลยทริปนี้ เนี่ยทุกคนมีทุกรุ่นเลยไมโคร ไม่ว่าจะสีอะไรก็คือแบบมีหมดเลยที่ไทยไม่มีที่นี่ก็คือมีหมด ตึงจ่ายเงินค่ะ <laughs> ได้ไปเบาๆ วันนี้ไม่ได้ได้อะไรชิ้นหนัก อยากแนะนำนิดนึงนะคะ หลายๆ คนอาจจะรู้แล้ว แต่อาจจะมีบางคนที่กำลังจะมาที่นี่มาช้อปปิ้งแล้วยังไม่รู้ ถ้าเกิดว่าเราช็อปอะไรที่แบบเราจะต้องถือของไม่ได้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยมากอะไรเงี้ย แนะนำให้เขาอ่ะเอาไปส่งให้ที่โรงแรมเลย เพราะว่าที่เนี่ยมิจฉาชีพเยอะนะคะ ป้องกันการแบบกระชากถูกแบบถูกจี้ถูกปล้นนะคะ เพราะว่าโดนกันหลายอยู่เหมือนกันค่ะ เขาก็แนะนำให้แบบไปส่งที่โรงแรมเลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันที่ 5 แล้วนะคะ เมื่อเช้าเราก็ออกไปถ่ายรูปกันมาตื่นกันแต่เช้าเลย แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่โรงแรมกันวันนี้เราจะอยู่โรงแรมกันกำลังจะพาไปทัวร์ fitness and spa สระว่ายน้ำที่เห็นอ่ะมันน่าจะเป็นในส่วนของสปานะคะ ในรูปสวยมากไม่รู้ตัวอันจริงจะตรงปกหรือเปล่า ตอนแรกแค่กะจะมาแบบว่าให้ทุกคนดูสระว่ายน้ำแต่ตอนนี้เขาลากเข้ามาจะทำสปาเฉยแต่ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังมา afternoon tea กันนะคะ ให้ดูแบบห้องเขาสวยมากๆ ไม่ได้ถ่ายเลยค่ะทุกคนเพราะอะไรพี่จ๊ะ
ไม่อร่อยแล้วก็แพง
ใช่ไม่อร่อยเลยอ่ะตอนแรก
8,000
นึกว่าจะมาเป็นเซตสวยๆเนาะ
เย็นนี้กินมาม่า
เย็นนี้กินมาม่าดีกว่า เพราะว่าแบบมันเลี่ยนมากแล้วมันไม่อร่อยด้วยต้องการผงชูรส <laughs> สวัสดีวันที่ 6 ค่ะทุกคน วันนี้เราย้ายโรงแรมกันอีกแล้วนะคะ คือมาเที่ยวหรือมาเปลี่ยนที่กินที่นอนก็ไม่รู้ <laughs> วันนี้เราย้ายโรงแรมไปพลาซ่าแอทธินีกันนะคะ เดี๋ยวถึงแล้วพาทัวร์ห้องนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่พลาซ่าแอทธินีนะคะ กำลังรอเช็คอินอยู่ ก็นอนที่นี่กันอีก2 คืนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับกรุงเทพแล้ว ที่นี่ก็คือกอยชอบห้องนี้มากๆ ที่มานอนที่นี่เพราะห้องนี้เลย ห้องอาหารของเขาสวยมากๆ เดี๋ยวพามา ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็น โซนที่แบบนั่งทานชาทานขนมได้ค่ะ พา room tour ห้องนะคะ พอมาถึงก็ตู้เซฟก่อนเลย อ่ะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้านะคะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็มีอ่าง แต่ที่โฟร์ซีซั่นเมื่อ3 คืนที่แล้วเราก็ไม่ได้แช่ นี่ เขาทำแบบนี้ไว้ให้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นแบบโต๊ะต่างๆนะคะ เขาก็มีแชมเปญแล้วก็ มาการอง ในส่วนของวิวนะคะ ก็จะเป็นวิวไอเฟลเลยค่ะ ห้องนี้ วิวคือดีมากๆ แล้วก็ที่นี่ก็จะเป็น classic style นะคะ คือ ห้องเขาเล็กกว่าโฟร์ซีซั่นแต่ราคาเท่ากันเลย เพราะอะไร เพราะวิวของเขาค่ะ เป็นวิวน้องคนนี้ ตึง ว้าวน้องวิบวับค่ะทุกคน เขาจะวิบวับแบบนี้ทุกต้นชั่วโมงนะคะ 5 นาที ถ้าใครมาแล้วแบบอยากเห็นวิบวับอย่างนี้ก็คือทุกต้นชั่วโมงเลย อย่างเช่นตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มก็วิบวับเลยค่ะ 5 นาที จริงๆมันใกล้มากแต่ทำไมกล้องมันเอ้าน้องหยุดแล้ว 5 <laughs> นาทีแล้วค่ะ ยอมตื่นเช้ามาเพื่อสิ่งนี้ค่ะ ได้ทานเบรกฟาสต์ห้องนี้คือแบบสวยกว่าในคลิปแบบ100 เท่าอะทุกคน ตึง <laughs> ไปกินก่อนนะคะ โรงแรมมีความทำการบ้านดีมากไหนโชว์หน่อยป๊าป๊า รูปภูเพโรงแรมเขาก็มีความน่ารักอยู่นะ ทำกาแฟรูปน้องภูมิน้องเพมาให้พี่จำคิดถึงลูกกว่าเดิมใช่ไหม <laughs> ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของแบบวิวแบบนี้นะคะ ห้องตรงนี้ก็จะมีถ้าเกิดว่าเป็นห้องที่ไม่ใช่วิวไอเฟลอะตรงนี้ก็มีห้องก็สวยเหมือนกัน เพราะว่าก็จะเห็นเป็นตึกอย่างนี้นะคะ เป็นต้นไม้ต้นไม้หน่อย ตอนนี้เรากำลังจะไปโอเปร่ากันนะคะ ไปเที่ยวบ้าง <laughs> พอจะกลับแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็กลับแล้วใช่ไหมพี่จำ
ใช่
พรุ่งนี้กลับช่วงเย็นๆนะคะ พาทุกคนมาเที่ยวบ้าง เดี๋ยวจะบอกว่าไม่ไปไหนไม่พาไปไหนเลยเหรอ พามาแล้วนะคะ ดูค่ะสวยไหม ค่าเข้าชมคนละเท่าไหร่คะ
12 ยูโร
ประมาณ 400 บาท ซื้อออนไลน์ได้นะคะ ตั๋วจะได้ไม่ต้องมารอต่อคิว ดูคน คนเยอะมากดูเนี่ยเขาดูข้างบนมันสวยมากเลย คนที่นี่เขาบอกว่าที่นี่นะคะ เป็นแบบแวร์ซายแบบแวร์ซายย่อๆ วันนี้กลับบ้านไปหาเพพูบแล้ว เย้ ดีใจไหม
เยอะมาก
เช็คเอาท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังรอรถมารับนะคะ ไปที่สนามบินกัน เดี๋ยวพาไปดูเราที่นี่กันว่าเป็นไงบ้างนะคะ ของเอมิเรต คนนี้ดีใจมากคิดถึงลูกตลอดเวลา นี่ก็คิดถึงลูกแต่แบบคนนี้ร้องไห้ โอ้ยรถเยอะมากเลย <laughs> ตอนนี้กำลังเดินเล่นรอรถค่ะทุกคน เพราะว่ารถยังไม่มานะคะ เดินเล่นก่อนไปเซฟอร่ากัน
อืม
อ๋อ จะบอกว่าคลิปนี้เราถ่ายคลิปทูบสำเร็จค่ะ <laughs> กลับแล้วค่ะ ดู ดูเขาปะ
อยู่บนรถแล้วค่ะกำลังจะถึงสนามบินแล้ว
รอเช็คอินค่ะ เราที่นี่กว้างมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังรอขึ้นเครื่องนะคะ อีกประมาณชั่วโมงกว่าก็จะขึ้นเครื่อง ก็จะมีอาหารอยู่ตรงโซนนู้นแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ส่วนก้อยกับพี่จำมาม่าค่ะพกมาเอง เพราะว่า คือเขาเปิดแมสกันแล้วเขาก็พูดพูดพูดลงอาหารแล้วอาหารมันเป็นแบบของดิบพวกแซลมอน พวกอะไรอย่างเงี้ยวางแบะๆไม่ได้มีที่ปิดก็เลย กินมาม่าแล้วกัน ไม่ได้อัดเลย <laughs> มัวแต่แบบว่ากินดื่มด่ำกับบรรยากาศต่างๆ เพราะว่าตอนขามารีวิว first class ไปแล้วเนาะก็เหมือนเดิมๆเลย ก็ตอนนี้กำลังจะลงสุวรรณภูมิแล้วค่ะ ยังไงขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบนะคะ ก็เป็นคลิปรวมคลิปไปเที่ยวของกอยที่ปารีสนะคะ ก็ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ากอยจะพาไปไหนหรือทำอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้กอยด้วยนะคะ บ๊ายบายพี่จำบ๊ายบายหน่อย <laughs> อะไรอะทำไม
เมา
พี่จำเมา ไหนโชว์แก้วหน่อย
หมดแล้วค่ะ